นี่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  ครับเราบอกบัก
ไปปลาโป่งดีกว่า
เดี๋ยวลงมานะคะสาขาเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งภายใน interior design ค่ะ
ดึงทำไมล่ะ
มัน
ต้มแน่ แอบถ่ายแบบบาคัง
นี่ไหม
ตอนตอนนั่งร้อน เอ๊ะทำไมแข็งจังเลย อุ้ย แลกอะไรไม่แลก
แจกด้วยน้องๆนะคะถ้าเกิด ใครทำได้เอาไปเลยขนมหนึ่งห่อ ทุ่มทุนสุดแล้ว เออ โอ้โห โอ้โหไม่งามไม่หญิงนี้ สมาธิดีมากนะคะโอ้โห แม้ว่ารถไฟของเราจะสูงเพียงไหน หายใจหายคอสักหน่อย หายใจเข้าสามทีหายใจออกสามที ไปต่อกันที่โค้งเกือบสุดท้ายโค้งเกือบสุดท้าย โค้งแหกด่านนรกมาผ่านมาแล้ว พี่บีคอยดูนะเหลือกี่ชีวิตนะตอนนี้ไม่เป็นสามชีวิตนะ เออ
น้องๆได้รับใบปลิวแล้วน้องๆเข้า
เออ
เข้า
เด็กมองดูเต็มเลย
ใครนั่งก่อนอ่ะ เอาฝั่งนู้นว่างใครจะทำที่แขวนฝั่งนู้นได้เลยนะคะฝั่งนู้นได้เลย
มาตั้งไกลเอาแค่ป้ายชื่อกลับบ้านพอ เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่
เดินเข้าไปเลยนะ
เฮ้ย
ใช่เปล่าแทนแทนใช่เปล่า
ยังไงโอ้ แรงลมมาแรงไปหน่อยวะ แรงไปนิดนึง ยิงปะ เอ้ย เฉียว นัดท้ายเองเดินไปยิงจ่อเป็ดเลย เดินไปเลยเดินเข้าไปเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปจ่อเป็ดเลย ปืนจ่อเป็ดเลยเออเดินไปเลยกลัวอะไรน้องเออ
เดี๋ยวกูจะตายอีดอก ลูกใครเป็นคนหล่อวันนี้นะคะเข้ามาเลยนะคะ เยี่ยมไปเลยเพื่อน
เฮ้ยอยากลองเชื่อมอ่ะ อยากลองเชื่อม เกมทำอะไรอ่ะ เชื่อมน้ำตาล เฮ้ยไอ้วุ้นลองเชื่อมเปล่า
ไอ้ปานมาเลย
สนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิอะไรเงี้ยเราได้ และที่เราจะแตกต่างกับที่อื่นตรงที่ว่าเราจะมีแค่เจ็ดโรงเรียนเท่านั้น ที่ได้ แคท แคทคือใบ cert รับรองว่าเราสามารถซ่อมเครื่องบินได้ อันนี้มันไม่ใช่แอร์ อ๋อ
มีขึ้นไปดูได้
ติดเอาไว้ไม่ให้มันมีเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปดูขึ้นไปดู
โคตรเด็กกระแบะ
ชื่อเต็มมันคือ คิว สี่ร้อยระวังนะ กูลนกูลน ชื่อเต็มมันจะคือเครื่องควีนเอ้ย คิว สี่ร้อย มันเป็นเครื่องบินขนาดกลางไม่ไม่ได้ใหญ่เท่ากับขนาดฝั่งโน้น นี่คืออะไร
ที่ไทย
อันนั้นเป็นอะไรเครื่องมัน
มีแอร์ด้วย
มึงเห็นไหมล่ะว่ามันคืออะไร อยากเล่นอ่ะ ไม่สนใจอีกแล้ว
ครูมนัสครับ
ปีนี้นะถ้าเราพามา ได้
ไอ้เจมส์
เจมส์
อย่าบ้าโจ
อยากไปกับน้องเนสอ่ะ
มันต้องมายุ่งกับกูเจมส์
ไปลงไปลงเกาะสมุย
นี่คืออะไร
เราสาดรถตู้ ขับเป็นมา
อันนี้เป็นเครื่องบินจริงๆที่สตาร์ทติด แต่ถอดแบตออก
อันนี้คืออะไร
พี่ก็ลืมมันอบอ้าว
อันนี้มันบังคับรีโมท
เอส โอ เอส คนมองกูทำไมเอาไป
รับ
ใครมองมึง
เอ้ยมึงอะเอามาถ่ายกูทำไม
กูไม่ได้ถ่ายมึงค่ะ